เกือบ เกือบ เกือบหวานเจี๊ยบกันแล้วไอ้น้องชายเอ้ย ตัวจ่าเองไปประมาทครับไปประมาทมาร์เซยนะ มันเป็นทีมเต็งแชมป์อยู่แล้วแล้วก็ความผิดพลาดนี้มันขอรับผิดชอบไว้เพียงคนเดียวฮะแต่ว่าบาเยิร์นกับบิลเบาเป็นไปตามที่เราคาดผลคาดสกอร์กันไว้นะครับอ่ะ วันนี้วันเสาร์บอลเพียบครับ สามคู่สามลีกนี่จัดไปน้องชาย เริ่มด้วยตัวแรกเนี่ยขอเป็นทีมรักมองทีมรักก่อนเพราะเรารู้จะรู้ดีที่สุดงั้นมองไปที่ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเจอไบรตัน อ่าลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ย นักเตะกลับมาครบพร้อม พร้อมลุยและพร้อมล่าสามแต้มแล้ว คิดว่า อาจจะไม่อัดอั้นขนาดนั้นแต่ระบบอยากให้เห็น แบบว่าเนียนตามากแล้วไบรตันบอลเปลี่ยนโค้ชครับและคิดว่า โค้ชคนใหม่ยังปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกไม่ได้ถ้ามาเล่นเกมเร็วเนี่ยแล้วไบรตันจริงๆพอตเตอร์คุมมาไว้เนี่ยคือเล่นเกมช้าเซตช้าๆบอลระวัง แต่ถ้าเปลี่ยนโค้ชแล้วมาเจอโค้ชคนนี้มาเล่น press เนี่ยจ่าคิดว่ายังไงก็เข้าทางลิเวอร์พูลครับมองแล้วว่าวันนี้สามแต้มและขาดด้วย ส่วนตัวที่สองครับเป็นทางด้านซีเรียอาอิตาลีนาโปลีเปิดบ้านเจอโตริโนคู่นี้ดูเผินๆเนี่ยดูเหมือนโตริโนจะสู้ได้นะครับแต่ฟอร์มนาโปลีนาทีนี้ก็คือกูจะเอาแชมป์ปีนี้กูจะเอาแชมป์อ่ะคือแบบดีวันดีคืนคิดว่าวันนี้นาโปลีครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเม็ดนี่เป็นไง ส่วนสุดท้ายมองไทยลีกกันหน่อยครับเป็นทางด้าน บี จี ปทุมเปิดบ้านเจอเมืองทองยูไนเต็ด บี จี เพิ่งประมาทพลาดท่าไปเสมอประจวบมา แล้ววันนี้กลับมาเล่นในบ้านส่วนเมืองทอง เละเทะโหลยโถ้ยฮะกองหลังโอ้ โดนปูยี่ปูยำโดนชลบุรีปูยี่ปูยำไปคิดว่าวันนี้ออกไปเยือน บี จี ปทุมคิดว่าไม่น่ารอดเหมือนเช่นเคยคิดว่า บี จี ปทุมจะเก็บสามแต้มได้แล้วก็ ต้องต้องตั้งใจขึ้นหน่อย บี จี ปทุมนะครับนัดที่แล้วเสมอมาคิดว่านัดนี้สามแต้มไม่ยากครับฝากไว้ด้วยสามตัวเช่นเคยครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลนาโปลี บี จี ปทุมเอ้ยของอยู่นะไอ้น้องชายแล้วเจอกันในกลุ่มครับ